รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ตกใจค่ะ ตอนแรกมีการแบบแอบยิ้มด้วย เพราะว่าไม่คิดว่าจะตรงขนาดนี้ ตอนแรกก็เห็นข้อแรกเฮ้ยตรงก็แบบตกใจแล้วพอแบบเปิดไปเรื่อยๆแล้วมันตรงเยอะมากค่ะ ตรงเยอะมากค่ะ มีinformation and idea ค่ะที่ text เหมือนกันทุกอย่างchoice ก็เหมือนกันหมดเลย ขนาดเรียงข้อ A B C D ยังเหมือนกันเลยค่ะ
เราแตกต่างกันเท่าไหร
Craft and Structure ค่ะ เป็นเรื่องศัพท์ มีข้อหนึ่งที่ครูฮ้วงเอามาติวแบบย้ำบ่อยมากๆ แล้วก็บอกว่าให้ระวังข้อนี้ดีๆ เพราะว่าข้อนี้ยากมาก แล้วเขาก็มีสิทธิ์เอามาออก สรุปก็คือเอามาออกโมดูล2หนูตกใจมากเลยค่ะ แล้วก็คือเหมือนกันมากจนกระทั่งศัพท์ที่เขาถามก็ยังเหมือนเลยค่ะ
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที
ครูฮ้วงสอนดีมากเลยค่ะ เขาก็จะให้ศัพท์ให้คำแปลมาแล้วก็แปลให้เข้าใจง่าย แล้วพอเรียนเสร็จหนูก็กลับไปทวนทุกวัน แล้วพอเริ่มอ่านทุกวันมันก็จะเริ่มมีการพัฒนาขึ้นบวกกับได้เรียนกับครูที่มีประสบการณ์แล้วก็สอนเก่งด้วยก็ทำให้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ โอ้หนูว่าต้องเป็นเรื่อง information and idea เลยค่ะ พวก reading ครูฮ้วงคือเก่งมากจริงๆ แล้วก็แปลให้เข้าใจง่าย สั้นแล้วก็ไม่แบบอ้วนเวอร์เข้าใจง่ายมากๆเลยค่ะ แนะนำให้มาเรียนที่นี่เลยจริงๆค่ะ เพราะว่าได้ทั้ง ข้อสอบเก่าได้ทั้งแบบฝึกหัด แล้วก็ได้ up skill ภาษาอังกฤษทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ ที่จะเอามาสอบ SAT แล้วก็มีข้อสอบให้ทำเพิ่มด้วยครูฮ้วงคอยตอบแชทตลอดเวลาเลยค่ะ เวลาหนูสงสัยอะไรก็ทักไปถามครูฮ้วงก็ตอบตลอดเลยค่ะ
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที